ไทย Rice Hub เป็นศูนย์รวมเรื่องรสชาติ แล้วก็ character คุณลักษณะของข้าวไทย โดยที่เราเอาสายพันธุ์ข้าวพื้นเมืองของไทยนะครับมาผ่านการทดสอบผ่านการชิม รวบรวมไว้เพื่อที่จะเป็นข้อมูลให้คนที่ต้องการ ข้อมูลเรื่องรสชาติข้าวไปใช้เนี่ยสามารถมาค้นหาข้อมูลตรงนี้ได้ครับ ถ้ามองชัดๆ เราเป็น flavor house อย่างหนึ่งที่เน้นรสชาติของข้าวโดยเฉพาะ สิ่งที่เราทำมาครับก็คือเราพยายามพัฒนาวิธีชิมข้าวขึ้นมา แล้วก็พัฒนาวงล้อของรสชาติข้าว เพื่อให้นักชิมต่างๆเนี่ยสามารถแยกแยะได้ว่าสายพันธุ์ข้าวต่างๆ มีรสชาติอย่างไรบ้างนะครับ อย่างเช่นข้าวขาวเนี่ยส่วนใหญ่จะมีรสชาติของน้ำนมหรือของใบเตยมากเป็นพิเศษ ในขณะที่ข้าวสีเข้มๆขึ้น อย่างข้าวที่มีสีแดงขึ้นมาเนี่ยปั๊บมีคนได้รสชาติอบเชย มีคนได้รสชาติของขมิ้น หรือว่าข้าวสีเข้มมากๆเนี่ยก็จะมีรสชาติของโกโก้ รสชาติของช็อกโกแลต สิ่งต่างๆ เหล่านี้จะเป็นข้อมูลที่เราสามารถผลักดันข้าวจากชาวนาแปลงเล็กที่เราทำงานด้วยเนี่ยที่ใส่ใจในการปลูกข้าวจริงๆ เพื่อที่จะให้สายพันธุ์ข้าวดั้งเดิมของเราเนี่ยยังสามารถคงอยู่ได้รักษาสิ่งที่เรียกว่า biodiversity ของข้าวไทยไว้ได้ครับ คนไทยกินข้าวเป็นหลัก แต่เราจริงๆไม่รู้จักข้าวของเราที่มีเลย ผมเองเนี่ยใช้เวลาจนถึงขนาดที่ว่าต้องไปเป็นคนที่ดูแลทางด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ทางภาคอีสานถึงได้ค้นพบว่าเรามีข้าวสายพันธุ์พื้นเมือง 5,828 สายพันธุ์ ในขณะที่มีข้าวพันธุ์ผสมเนี่ยอยู่ 30,000 สายพันธุ์ เราเอาความคิดสร้างสรรค์มารวมกันกับวิธีขายข้าวเลยเกิดเป็นไทย Rice Hub ขึ้นมา หลักๆเลยนะครับก็คือเป็นคนที่สนใจเรื่อง flavor ชัดๆ 1 จะเป็นเชฟ เชฟเนี่ยส่วนใหญ่จะหา ingredients พิเศษเพื่อสร้างความพิเศษให้กับมื้อต่างๆของเขา ในขณะเดียวกันโรงแรมที่ต้องการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้ลูกค้า A Rice Immersive Experience เนี่ยก็คือเข้ามาตั้งแต่เครื่องดื่ม Welcome Drink ยันไปจนผลิตภัณฑ์ในห้องนอนและในสปาเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่มาจากข้าวโดยตรงนะครับฉะนั้นสิ่งต่างๆ เหล่านี้เราสามารถให้คำปรึกษาและประสบการณ์ได้ ตอนนี้ลูกค้าหลักๆ มีตั้งแต่ทางจังหวัดอยากต้องการโปรโมทข้าวสายพันธุ์พื้นเมืองของตัวเอง เช่นจังหวัดนครสวรรค์อยากโปรโมทข้าวพันธุ์สายพันธุ์ข้าวหอมใบเตย ซึ่งมีกลิ่นใบเตยแรงมาก เราบอกว่าข้าวอันนี้เป็นข้าวที่ทำข้าวต้มดีที่สุดเท่าที่เราค้นพบตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ทำกระบวนการในการสร้างการตลาดการชิมการต่างๆ ให้เขาอยู่ Database ตอนนี้เรามีประมาณ100สายพันธุ์ เราค่อยๆ ทยอยชิมข้าวที่สามารถที่จะมี volume production ได้ มีประมาณ100สายพันธุ์ เป็นสายพันธุ์ที่เราชิมแล้วว่ามีรสชาติดี มี character ที่น่าสนใจ และมี สิ่งที่เรียกว่า consistency ก็คือทั้งการผลิตการปลูกเนี่ยสามารถนิ่งที่สามารถส่งต่อเป็น commercial ได้ครับการชิมข้าวของเราเนี่ยก็จะเป็นนักชิมกาแฟ นักชิมไวน์หรือว่านักชิมแป้งนะครับพวกเชฟเบเกอรี่ต่างๆเนี่ยเขาจะมาเป็นที่ปรึกษาของเราในการชิมข้าว จริงๆตัวเองเป็นสถาปนิกนะครับแล้วก็ทำงานในลักษณะสถาปนิกชุมชนสถาปนิกเพื่อสังคมมาโดยตลอดผมมีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมาตั้งแต่เด็กแต่เราก็รู้สึกว่าเรียนรู้ผิวๆอ่ะการมาเรียนพอแล้วดีเนี่ยทำให้เราเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอย่างจริงจังแล้วเอาความรู้ตรงนี้ไปปรับใช้ในการสร้าง Product ต่างๆของเราได้อย่างเช่น Thai Rice Hub เนี่ยตอนแรกเรามองว่าเป็น Database เฉยๆแต่ณปัจจุบันเนี่ยผ่านการเรียนรู้จากเทรนเนอร์ต่างๆเนี่ยทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้ว mission เราอะสามารถไปใหญ่กว่านั้นได้คนทั่วไปอยากกินข้าวดีๆอย่างนี้ต้องมาเมืองไทยมาหาที่เมืองไทยเท่านั้นเราสามารถสร้างข้าวสายพันธุ์พิเศษสายพันธุ์ปราณีตเพื่อที่จะ add value สูงๆเพื่อที่ชาวนาแปลงเล็กเนี่ยสามารถที่จะอยู่หยัดยืนได้อย่างภาคภูมิใจณปัจจุบันรู้สึกดีใจมากที่สามารถเดินตามรอยพระบาทในการทำงานเพื่อทำให้อาชีพของเราเนี่ยเป็นประโยชน์ในการพัฒนาสังคมและพัฒนาชุมชนและพัฒนาคนต่อไปครับ